เอ็มกลับไปรักษาตัวแล้วเย็นนี้
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันเสาร์ที่อะไรก็ไม่รู้ ในปฏิทินเขียนว่าวันธงชัย ก็คือมีสองงานใหญ่ชนกันเลยวันนี้งานบวชตอนเช้า ตอนเย็นงานแต่ง วันนี้ก็เลยอยากจะเก็บวิดีโอไว้ว่าความวุ่นวายหลายเส้นเรื่องวันนี้จะต้องพันกันแบบ ไปอาบน้ำแต่งตัวกัน มา ทุกคนเรามา get ready กันแบบไวๆ เริ่ม ลกบกเหรอ
ร็อกร็อก
บอกหน้ากูแดงขนาดนี้
เขิน
ยาวๆ
ขอวอล์กวีสามชั่วโมง
ใครจะดู
แสนห้าป่ะ
เขาโหอย่างเดียวอ่ะ
แสนห้า
โหอย่างเดียวเขาไม่มีลำหน้านาคอ่ะ
ตุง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 
อดขึ้นสวรรค์เลย
เปิดเปิดลำโพงเอาลำโพงมา ลำโพงมึงไงสามชาติเออว่ะ
เขาโหอย่างเดียวเขาไม่มีดนตรีหรอ เฮ้ย
ทำท่าดีหน่อย แบงค์ห้าร้อยแบงค์ห้าร้อย
ผลประกอบการ
ไม่น่ามีแบงค์ห้าร้อย
ใครเขาจะใส่ห้าร้อย
คือมันปลาไงมันปลาอย่างเงี้ย
เคลี้ยงเหรอ
มันไม่ได้โยนอ่ะมันปลา
ป้ายอะไรเพื่อนเบนซ์เหรอ
ใช่
เมื่อกี้กินข้าวมาปะเมื่อกี้กินข้าวมาปะ กินเหมือนไม่เคยกินมาก่อน กินเร็วก็พอปลา
โอ้ยเหี้ยร้อน
ข้าวเหลือเต็มเลย กินแล้วเหรอ
นะใส่ไปได้ทั้งกระถาง ใส่ได้
ไม่เอา มันลงไปแล้วว่าใส่ทำไมล่ะ มันลงไปแล้ว อะไรวะน่ะ กลับมาแล้ว สภาพ งานเช้างานร้อน เช็ดเครื่องสำอางออกก่อน เรียบร้อย เดี๋ยวเจอกันอีกทีงานเย็นนะคะ ฟื้นแล้วจ้า เตรียมโขกหน้าไปงานที่สองคืองานแต่ง มา พร้อมฟื้นฟื้นไป เดี๋ยวไปดูบรรยากาศงานแต่งกันว่าเป็นยังไง รีบไป รีบออก บ๊ายบาย งานสองเริ่มเลย
โอเคหนึ่งสองสาม โอเคเพื่อนๆมา ชนชนค่ะ สามไปจมูกชนกันโอเคหนึ่งสองสาม
ก็ประทับใจที่ถ่าย ก็ผมก็คนไม่แปลกเขาก็ ชวนผมได้ครับผมได้ก็โอเค
Tale as old as time, true as it can be.
ขอเสียงปรบมือต้อนรับเจ้าบ่าวเจ้าสาวของเราอีกครั้งครับ
จนถึงวัยทำงาน สิ่งหนึ่ง
ซีอิ๊วแล้วอันนี้ ลงหน่อย ว่าเรามา
สามสองหนึ่งโย โอเคขอเสียงปรบมือให้ผู้โชคดีด้วยนะครับขอบคุณ
งานแล้วก็เป็นแบบนี้
แบบไหน
กินค่ะ
แบบไหน
กินแล้วค่ะกูหมดไปสองขวดแล้วค่ะ ไม่มึงค่ะ มึงก่อนค่ะ
เขามีเลสดีๆให้กินกินโซจู
ใส่ด้วยด้วยนะประเด็น
ใส่ถ้วย
ทำไมอ่ะกู เพื่อนซีกับตันห้องนะผู้จัดการจะต้องมาหากูเลยนะเว้ยโมนัสโมนัสคะเราหมดค่ะ
อะไร
อะไรอ่ะมึงค่ะ
เป็นเดี๋ยวแก้ไอเด็ก After party ซินเดอเรลล่ามากรองเท้าแก้วอยู่ไหนจ๊ะ เออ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 เอ้ยไม่มีใครเต้นเลย ไม่มีใครเต้นเลย เออเออเออ Baby เออ เลิศเกิน ออร่าเอ็ดวัน เออเออเลิศเกิน เอ้ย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  เอ้ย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  ไปไหน เกินเออ เฮ้ย มีคนไม่ไหว แล้วคือแหกปากคุยกันนะ เอ้ย ไหนวะ
หน่อยอ่ะช่วยพี่ขวดหนึ่งป่ะพี่ไม่ไหวแล้ว จัดจัด
ดูสวยปะ
สวยสวยเย้ย
โอ้ยเอ็มมาซื้อดอกกุหลาบให้พวกเราอะเพื่อนแฟนไม่อยู่เอ็มก็ซื้อให้เท
ซื้อ ซื้อทำไม ซื้อทำไม
ก็เอ็มบอกว่าสงสารคนทำงานแล้วยากไร้
แกเขาว่าสงสารสัตว์
คงจะไม่รักกัน
อะไรวะงง
จากวันนี้เรื่องคง
เต้นหน่อยเต้นหน่อยเต้นหน่อย ให้ฉัน จะรักเธอมากเท่า
ไร แต่ก็รู้ว่าเธอว่าจะมีฉัน แต่ก็
เราเธอจะไม่ใช่
อะ
เป็นไปไม่ได้
เอาถุงมาทำไมวะ ไอ้โก้
ใครจะเดินทำก็ได้ใจ
ร้องนำเลยนะนำนักร้องเลยนะ
ซานตาคลอส อีโก้มันใส่เวลเลยตอนเนี้ย เวลเจ้าสาว มันเวลอะไรวะเนี่ย
พี่เจ้าสาว พี่นางไม้แล้วก็พี่ พ่อผมอ่ะ
พูดอะไรวะ
อะไรใกล้ขนาดนั้นนะ
นี่เลย วอล์กวีคไม่ไม่คัดเลย กูไม่คัดปล่อยไหล จบ
ออกด้วยนะนี่ไม่ค่อยแดกเลยอ่ะ
ปกติ
ปกติ
ปกติเป็นคนอ่อน
นี่มึงขโมยกุหลาบกูทำไมอ๋อ
ใครซื้อกุหลาบให้
เอ็มเพื่อนรัก สามหลักร้อยเอ็มสามหลักร้อยอย่าพูดเยอะไอ้เหี้ยเดี๋ยวพี่กลับไปกระทืบ เดี๋ยวมันกลับมากระทืบ
เสียงเพราะมาก
กูน่าจีนเลยเนี่ย
เออ
ร้องเพลงในโอ่งเนี่ย
ร้องเพลงในโอ่ง
โก้อย่าไปยอมเขาอย่าไปยอมเขาเด็กเร็วดีอ่ะเด็กเร็วดีเออ
โอ้ยอย่าไปไหนวะ คอแห้ง
ไอ้เหี้ยเทปปกนะ เทปปกนะ